สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง 12 ราศีวันนี้ เขาคนนั้นลืมคุณไปแล้วหรือยัง เรามาฟังคำนายดวงความรักของทั้ง 12 ราศีกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณนะครับทั้ง 12 ราศีนี้กับคนที่คุณคิดถึงอยู่นะครับเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง มาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับผมบอกเลยว่าราศีเมษนะครับเป็นปัญหาสำหรับเรื่องของความรักมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะอุปสรรคสำหรับเรื่องของความรักเนี่ยบอกเลยว่ามาแบบ 100% นะครับและคนคนนี้นะครับไม่เคยที่จะลืมคุณเขาตั้งใจที่จะเข้าหาคุณแต่คุณปิดใจครับราศีสองนะครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าราศีพฤษภเนี่ยเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักมากๆนะครับแต่บอกเลยว่าคนคนนั้นนะครับเขายังคิดถึงคุณอยู่และยังอยากกลับมานะครับแต่คุณไม่เอาแล้วนะครับราศีสามนะครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าราศีเมถุนนะครับพอใจกับสิ่งที่เป็นณขณะนี้มากๆแล้วนะครับ perfect ทุกด้านแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักก็ดี การงานก็ดีนะครับรับทรัพย์ก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าคุณ perfect สำหรับชีวิตแล้วตอนนี้ไม่ต้องการความรักครั้งเก่าแล้ว หรือว่าคนที่คิดถึงคุณอยู่เป็นคนรักครั้งเก่า คุณก็ไม่ต้องการแล้วนะครับราศีสี่นะครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าความรักครั้งเก่า แฟนเก่าคนรักเก่านะครับหรือคนที่คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขานำปัญหาจุกจิกมาให้กับคุณเนี่ยมากมายนะครับรวมถึงถ้าคุณกลับไปในความสัมพันธ์เดิม คุณจะต้องไปแย่งชิงนะครับหรือว่าต่อสู้กับเรื่องความรักเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วสำหรับคุณนะครับคุณควรที่จะหยุดและควรที่จะพอนะครับราศี5ครับราศีสิงห์นะครับเขาคนนั้นลืมคุณไปแล้วหรือยังนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ลืมครับแต่ว่าเขาให้ได้มากสุดนะครับคือสถานะเพื่อนและพี่น้องแค่นั้นเองนะครับผมบอกเลยว่าพัฒนาไปมากกว่านั้นเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับราศี6ครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าราศีกันนะครับเป็นราศีที่โชคดีที่สุดของทั้ง 12 ราศีนี้เลยครับผมบอกเลยว่ากับแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่า และคนที่คุณคิดถึงอยู่ณขณะนี้เขารอคุณอยู่ครับและรอการกลับมาอยู่และณขณะนี้เอง คุณก็มีข่าวดีนะครับเพราะแฟนเก่าและคนรักเก่ากำลังกลับมาครับราศี7นะครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าราศีตุลตอนนี้พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีมากๆครับความรักที่เป็นอยู่นะครับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะครับและความรักที่อยู่ณขณะนี้ที่มีอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณพึงพอใจแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าผมว่าคุณพอแล้วไม่เอาแล้วนะครับราศี8นะครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าราศีพิจิกตอนนี้นะครับเดินทางสู่ความรักใหม่ๆนะครับเดินทางสู่ความสำเร็จใหม่ๆนะครับเดินทางเพื่อชัยชนะความใหม่ๆนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณต้องการนะครับและสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่จะสำเร็จและลุล่วงไปด้วยดี รวมถึงคนที่ตั้งใจนะครับกับเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะครับจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าหมายถึงคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่ายากนะครับราศี9ครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ลืมแฟนเก่าลืมคนรักเก่าได้ยากนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณคิดถึงเขาอยู่เขาก็คิดถึงคุณด้วยเช่นกันนะครับราศี10นะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าความเฉยชานะครับความเย็นชาของชาวมังกรเองแล้วเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันนิ่งสงบมากยิ่งขึ้นนะครับคุณจะไม่กลับไปง้อแฟนเก่าจะไม่กลับไปง้อคนรักเก่านะครับจะไม่กลับไปง้อความสัมพันธ์เก่าๆนะครับเขาคนนั้นลืมคุณไปแล้วหรือยังนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ลืมแต่คุณเองต่างหากที่จะเป็นคนเลือกที่จะลืมนะครับราศีที่11นะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าราศีกุมเป็นราศีที่ฉลาดที่สุด มองเกมขาดนะครับเดาคนออกนะครับผมบอกเลยว่าคุณเองเนี่ยรู้ว่าเขาคิดยังไงนะครับแต่คุณพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงสถานะหรือว่าหลีกเลี่ยงการกลับไปคบกับแฟนเก่า หรือหลีกเลี่ยงการที่ทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณได้มากที่สุดนะครับเพราะคุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับราศีสุดท้ายนะครับราศีมีนครับราศี12นะครับผมบอกเลยว่า กับความสัมพันธ์ครั้งเก่านะครับหรือว่ากับคนที่เขาคนนั้นนะครับที่เขาคิดถึงคุณอยู่เนี่ยหรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจบไปแล้วนะครับกับคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่ามันจบไปแล้วครับยากที่จะเริ่มต้นและกลับมาครับผม